ประวัติพระศิวลีเถระ ผู้เลิศในทางมีลาภ ในอดีตชาติ พระสวลีเกิดเป็นกุลบุตร ท่านได้ถวายมหาทานแด่พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสาวกตลอด7 วัน และตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ตนได้เป็นยอดของภิกษุผู้มีลาภมาก พระศาสดาก็ทรงพยากรณ์ว่า จะสำเร็จตามนั้น จากนั้นท่านก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสองภพภูมิคือ มนุษย์โลกและเทวโลก พอถึงสมัย พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้โอกาสถวายน้ำผึ้งที่ปรุงมาอย่างประณีต และตั้งความปรารถนาเหมือนในอดีตชาติ พระศาสดาก็ทรงพยากรณ์ว่าจะสำเร็จตามนั้น ครั้นสมัยพุทธกาล พระนางสุปาวาสา ธิดา แห่ง โกริยวงศ์ ได้ตั้งครรภ์ เป็นเวลานานถึง7 ปี 7 วัน และได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส แต่พระนางก็อดกลั้นทุกข์นั้น ด้วยวิตก3 ประการคือ 1. พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมเป็นเครื่องพ้นทุกข์พระองค์เป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบหนอ 2. พระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ พระสงฆ์นั้นปฏิบัติชอบจริงหนอ 3. ความทุกข์ เห็นปานนี้ ไม่มีในนิพพานใดนิพพานนั้นเป็นสุขดีหนอ แล้วพระนาง ให้พระสวามีไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระสวามีก็ไปกราบทูลพระศาสดาตามคำขอของพระนาง พระศาสดาจึงตรัสให้ พรว่าพระนางสุปวาสาจงเป็นสุข จงเป็นผู้ไม่มีโรคและ จงประสูติพระโอรสอย่างง่ายดายเถิด เมื่อสิ้นคำพระศาสดาแล้ว พระนางก็ได้ประสูติ พระโอรสอย่างง่ายดายทันทีและตั้งชื่อว่า สีวลี แล้วนิมนต์ภิกษุสงฆ์ มี พระพุทธเจ้าเป็นประมุข ถวายทานติดต่อกัน7 วัน ศิวลีกุมารนั้นเมื่ออายุ7 ขวบ ออกบรรพชาและ บรรลุเป็นพระอรหันต์ ขณะ ปลงผมเสร็จนั่นเอง พระศิวลีเป็นผู้มีลาภสักการะมากด้วยบุญที่สั่งสมมา เหตุนี้พระศาสดาจึงทรงสถาปนาท่านเป็นผู้เลิศในทางมีลาภ